MIG สองห้าศูนย์ PGDM อ่าตัวนี้จะเป็นระบบ Big Max นะครับอ่าตัวนี้จะสามารถเชื่อมอลูมิเนียม สแตนเลส แล้วก็เหล็กได้นะครับ ก็คือสแตนเลส จะใช้เป็นลวดโลนะครับ ม้วนโล แล้วก็เหล็กก็ม้วนโลเป็น MIG นะครับ อ่าแล้วก็สามารถเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ เชื่อมทูบได้นะครับ แล้วก็เชื่อม TIG ได้ อ่าเดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งานนะครับ โอเค เปิดปิดเครื่องข้างหลังนะครับ อ่า ปิดเปิดเครื่องข้างหลัง อ่าปึ๊บตัวนี้จะเป็นระบบ auto นะครับ สังเกตดูเราปรับกระแสไฟ มันก็จะคล้อยตามกันไปนะครับ อ่า ตัวนี้หนาบาง เครื่องปรับมาให้เลยนะครับ ก็เราก็ หมุน volume ตัวเดียวได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้มีระบบอะไรบ้างมาดูกันนะครับ โอเค ตัวแรก ตัวแรกจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ก็คือเชื่อมทูบนะครับ ตัวนี้จะเป็น TIG TIG ก็เหมือน lift arc นะครับ ใช้ทังสเตนสกิดนะครับ อ่า ตัวนี้ MIG ซี โอ ทู ก็คือเชื่อมเหล็ก ซี โอ ทู แล้วก็สแตนเลสนะครับได้ อ่า สแตนเลสแล้วก็ใช้เป็นแก๊สผสมนะครับ ตัวนี้จะเป็น MIG Max ก็คือเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ อ่า แล้วเราก็มาดูไซส์ลวดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า เราเชื่อม หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เครื่องตัวนี้เชื่อม หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง มิล แล้วก็ เกรดลวดก็คือ ห้าสามห้าหก แล้วก็เป็นระบบ double pulse นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้จะ test อลูมิเนียม โอเคก็ปรับตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมี auto ด้วยนะครับ ตัวนี้ สอง ที ก็คือเชื่อมกดปล่อยดับ นะครับ ถ้า สี่ ที อ่า สังเกตดูนะครับ ผมกดค้างไว้ สี่ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ปล่อย ก็จะเป็น auto ก็คือกดครั้งหนึ่งปล่อยสวิตช์ก็จะเดินยาวเลยนะครับ จะหยุดเราก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เราใช้เป็น สอง ที โอเค ใช้เป็น สอง ที ก็จะมีลักษณะแนวเชื่อมด้วยนะครับ ตัวนี้ซึมมากซึมน้อยนะครับ อ่า แล้วก็จะมี อันนี้ปรับไว้ศูนย์เลยครับ ไม่ต้องไปเล่นมัน แล้วแต่งานเราอะครับ ตัวนี้จะเป็น แนวแนวเชื่อม อ่า นะครับ ปรับไว้ศูนย์เหมือนกันครับ อ่า โอเค ตัวนี้งานประมาณสองมิล เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมให้ดูนะครับ อลูมิเนียมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา test ลองเชื่อมกันดูนะครับ ตัวนี้จะใช้ลวดเกรดห้าสามห้าหกนะครับ เป็นลวด เป็นลวดแข็งนะครับ โอเค ปรับ volume เดียวได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมดูนะครับ อาก้อนปรับไว้ ประมาณสิบนะครับ ลูกลอยอยู่ที่สิบนะครับ